กราบท่านอาจารย์ค่ะถ้าโดยภูมิของจิตเนี่ยนะคะการสะสมเนี่ยจะอยู่ในกามาวจรภูมิ ถ้าเป็นโลกุตตรภูมินี่มีการสะสมไหมคะ
ไม่ได้บอกเลยนะคะว่าโลกุตตรภูมิสะสมค่ะ แล้วก็เวลาที่โลกุตตระจิตเกิดจะไม่ได้เกิดซ้ำกัน7ขณะเหมือนอย่างชวนะอื่นเลย
ก็จะมีข้อความแสดงเอาไว้นะคะว่าการสะสมเนี่ยจะเป็นกามาวจรนะคะที่เป็นโลกิยะนะคะโลกิยะกุศลหรืออกุศลและกิริยาของพระอรหันต์ส่วนโลกุตระเนี่ยนะคะไม่สะสมแล้วก็ไม่นำทั้ง จุติและปฏิสนธิ เพราะโลกุตระกุศลเกิดขึ้นนะคะให้ผล เป็นโลกุตระวิบากในขณะต่อไปเลย จะไม่ให้ผลอย่างอื่นอีก